คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับ New Opera อีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ก็อยู่กันหน้าค่าย จี ทู จี แปดแปด Go นะครับ อ่ะ ไป หนึ่งจุดห้า เค กับ Opera มาหรือเปล่า ธงฟ้ามาเลยแต่เปิดแรกเลยนะครับท่านผู้ชม โบกเข้ามา ไหลต่อไหม แปดทีครับท่านผู้ชม แล้วก็เจ็ดที ว่ายังไง ธงฟ้ามาอีกท่านผู้ชม โบกปะ โอ้โห ขาดแถวสาม ธงฟ้าได้อยู่นะท่านผู้ชม เสียดายขาดแถวสามไม่งั้นมีคอมโบแน่ แกมือโบกติดติดไม่ติดซะด้วยหนึ่งกับ สองกับสี่นะท่านผู้ชม เจ หนึ่ง เอ หนึ่งครับ สามเปิด โบกไปครับ สวย กลองแถวสองครับท่านผู้ชม นั่นแหละ หน้าเด็กหนึ่งแล้วก็รองเท้าสาม เอาหน้าเด็กกับรองเท้าสลับกันไปนั่นน่ะหนึ่งกับสามอ่ะ เออเสียดายเดี๋ยวนั้นน่ะ อีกที เออติดติดสองสามครับ ไหลแล้วก็งิ้วแถวหนึ่งหน้าอ่อนจะด้วย ไม่มี <laughs> อ่ะลุ้นธงแดงนี่แหละ โบกครับท่านผู้ชม นั้นไปเลย สวยเต็มจอซะด้วย นี่ถ้าหน้าเด็กหนึ่งอีกทีนี่ก็เต็มจอเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม เจ หนึ่ง ครับท่านผู้ชม อ่าได้ธงแดงอยู่ โบกปะ แล้วก็ท้ายที่สุด โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ